เพชรศิลาอ่ะเดี๋ยวให้น้องถ่ายรูปก่อนอ่ะไงบ้างน้องวันนี้อ่าเขาถ่ายรูปแป๊บนึงอ่ะเพชรศิลาน้องชายโอ้วันนี้นี่ ใหญ่ไม่พอป้องกันอาวุธดีด้วยอ่าผู้ชกบอกว่าเรานี่มาใหญ่เลย น้ำหนักน้ำหนักเท่าครั้งที่แล้วไหม
เท่ากัน
เท่ากันแต่ว่าเขาบอกว่าเรานี่ใหญ่มากวันนี้ ก็ถือว่าวันนี้นี่ขึ้นไปนี่ไม่มีลูกไหนที่เป็นรองกันเลย ทั้งเกมการชกบนเวที
เหนื่อยไหมวันนี้เหนื่อยไหมดูดูไม่มีอาการเหนื่อยเลยนะ
เหนื่อยไหม
ก็นิดนึงครับ
เหรอเป็นไงมัน
ไม่ได้
รูปเกมวันนี้มันเขาเขาบี้มาวันนี้เราเรามันชกยากไหม
ไม่ได้นี่อะไรหรอกเพราะว่าคราวที่แล้ว เรามันไอ้นี่เองไปแลกกับเขาเองไปเล่ไป
ก็ไม่ครับดีเลย
เข้าทางเลยใช่ไหม
เล่ไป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 มั่ว
เออวางแผนมายังไงก่อนชก
ครับเพราะว่าคราวที่แล้ว
ก็ฝีมือครับไปก่อน
อ๋อออก
กิน
ค่อย
เน้นๆเลย
ทุกอย่างแล้วรอบในแต่รอบที่แล้วไป
แก้บนเวที
เคยโดนศอกแพ้นอกมาวันนี้เสียวๆไหม
รอบนี้ดีละ
มีมีเสียวๆครับ
ก็ต้องระวังให้มากขึ้นใช่ไหมฮะ
ขอบคุณแฟนคลับนะครับขอบคุณแฟนคลับทุกท่านสายสู้รู้กันครับ
ก็ระวังให้มากขึ้นครับ
อืม
เออเออวันนี้ได้ฉีดไหมฮะ
ได้ได้ได้
ประมาณ อ๋อ โดยรวมพอใจผลงานไหม
ก็พอใจครับพ่อวันนี้มันเกิดพ่อด้วยครับ
มีมี ว่าโอ้คุณพ่อคน
เออ
ของขวัญวันเกิด
ไหนคนไหน โอ้สวัสดีครับคุณพ่อ
อ่า ครับ
รู้สึกสสเต็ปแตกด้วยนะนี่สเต็ปสี่อ่ะโอ้โหแน่นอนมาก เป็นไงลูกชายวันนี้เป็นไงบ้างครับ
ต่อยดีครับวันนี้
สุดยอดเลย
ของขวัญวันเกิด
โอ้ของขวัญชิ้นโบแดงเลย
ให้ให้พ่อ
สุดยอดเลยของขวัญชิ้นนี้ เป็นไงฟอร์มของลูกชายวันนี้คิดว่ามีอะไรต้องปรับปรุงไหมฮะ
ก็ยังยังมีลูก
ยังไม่นิ่ง
ยังยังไม่นิ่งเท่าไหร่ยัง
โอ้นี่ขนาดไม่นิ่งนะ <laughs> แล้วลูกอื่นยังไง ลูกแข็งแรงแข็งแรงอะไรยังปรับไหมครับ
แข็งแรงก็ยังต้องต้องเพิ่มอีกนิดนึงอะครับ
อืม
อืมพ่อมองอนาคตของลูกชายคนนี้ยังไงบ้าง
ก็อยากจะให้ให้มี อ่าเข็มขัดยอดมวยให้มีเข็มขัดแชมป์ของเวทีมาตรฐานสักเส้น
ยอดมวย อ๋อ ตอนนี้ก็เล็งลาดดำเนินสิ เออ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 
ก็ระดับ
คุณพ่อมาเชียร์ทุกไฟต์เลยไหมครับ
ทุกไฟครับทุกไฟเลยครับ
โอเค วันนี้เป็นของขวัญวันเกิดพ่อ
อ่ะยังไงครับ
อ่าน้องชายพูดอะไรกับแฟนคลับหน่อยครับ
ก็ขอบคุณทุกกำลังใจทุกแรงเชียร์ครับวันนี้ทำได้แล้ว
อืม
อืม
น้ำหนักเราดีสุดเวทเท่าไหร่
ก็นี่แหละครับร้อยสิบเก้าร้อยยี่สิบ
แสดงว่าก็ยังไม่ถึงร้อยยี่สิบสองนะยี่สิบสองก็ยังไม่เต็ม
ใหญ่
ยี่แปดก็บีบไป
สิบแปดสิบสิบแปดบีบไป
ก็อยู่กลางๆ
ยี่แปดก็ใหญ่ไปครับ
สิบแปดบีบไป
สิบแปดใหญ่ไป เออสิบแปดบีบไปยี่สิบสองใหญ่ไป
บีบไป
ก็เลยอยู่กลางๆก่อน
เข้าเข้าเข้าสู่เส้นทางการชนะกี่ไฟต์แล้วเนี่ย
นี่ไฟต์ที่สอง
ไฟต์ที่สองแล้วก็ถือว่ากำลังเริ่มมาแล้ว
ก่อนหน้านี้เราแพ้ใคร
แพ้ไปกี่ไฟต์
ก็แพ้สองไฟต์ติด
มีซีอุยไฟต์หนึ่ง
แพ้แพ้ใคร
ครับ แล้วก็พี่พี่เสาโทก่อนครับแล้วก็มา
แล้วก็ อ่า อ๋อก็สองไฟต์ติด
เอาไหมซิวอีกทีได้ไหม
ก็แล้วแต่โปรโมเตอร์เลยครับ
เท่าไหร่ ร้อยเดโบเตอร์อืม
เป็นไงถ้าเกิดได้เจอซิวอีกทีวันนั้นเราแพ้ยังไง
ก็ แพ้คะแนนนะ
แพ้แบบลูกไหน
เบียดเบียด
เบียดใช่ไหม
เบียดไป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 
มาปลายมาโดนแข้งอืมนั้นที่สมาคมจะปักใต้มันนั้น
อีกทีก็น่าจะสนุกนะ เออเออ
ครับ
เสี่ยเสี่ยฟิวเชิญทางนี้หน่อยครับ เสี่ยฟิวครับ นี่เอาหน่อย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 มานี่หน่อยครับเชิญครับเป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
ก็โอเคครับ ดีใจชนะ แต่ก็ต้องกลับไปแก้ไขบ้าง
รู้สึกว่าวันเนี้ย ง่ายไปง่ายไปไหมกับ คิดว่าจะเบียดกว่านี้ไหมก่อนชก
ไม่หรอกผมว่าทุกเกมมันก็ยากหมดเพียงแต่ว่าจังหวะมันเข้าทางพอดีมันก็เลยมันก็เลยแบบว่าดูง่ายจริง ๆ มันก็เจอใครก็ยากหมดครับ
อ่าคิดว่าวันเนี้ยเพชรศิลามีอะไรต้องปรับปรุงไหม
ก็อาจจะต้องเวลาป้องกันตัวต้องระวังมากกว่านี้นิดนึงครับเพราะว่าอาจจะมีบางทีหลุดบ้าง แบบหัวรอดบ้างอะไรบ้างก็ต้องระวังนิดนึง
อ่าเป็นไงเนาะลูกเอ่อลูกชายพี่คนนี้เป็นไงบ้างอนาคต
ก็โอเคครับ
เล็งเล็งเส้นไหนไว้บ้างตอนนี้
ยังไม่รู้เลยครับ แล้วแต่เลยครับ ก็ค่อยๆทำไปเรื่อยๆครับ ไม่ไม่รีบครับไม่รีบ
ไม่รีบใช่ไหม
ไม่อยากรีบมาก็รู้สึกจะมีรายการจริงๆก็วันที่เจ็ดที่มีแน่นอนครับที่ญี่ปุ่น
ออกไปญี่ปุ่น
เป็นเป็นคิกบ็อกซิ่งอะนะครับรายการ
โอ้เคยไปต่อญี่ปุ่นมาแล้วดิ
ครั้งที่ครั้งนี้ครั้งที่สองครับ
ครั้งที่แล้วชนะปะ
ชนะเรียวยะเอวาสปอร์ตยิมได้แชมป์ WPMF
แล้วไฟต์นี้ต่อยกับใครครับ
มันเป็นมวยรอบครับ เป็นมวยรอบคิกบ็อกซิ่งครับ
เป็นไงกติกานี้
ก็ตอนตอนก็น่าจะต้องติวใหม่เพราะว่ามันต่อยสามยกครับ ก็ในมวยรอบก็จะมีตัวที่ชนะดีเซลเล็กที่ญี่ปุ่น
ดีเซลเล็กวอวันชัยเหรอ
ใช่ที่ดีเซลเล็กโดนแพ้แพ้เนาะก็จะมีแต่ว่าอาจจะต้องดูว่าอยู่สายไหนครับ
โอ้
แล้วก็จะมีกุมารดอยไปด้วยที่ญี่ปุ่นครับ
คนละสาย
คนละสายครับ
อ่ะสุดท้ายฝากแฟนคลับติดตามหน่อยครับ
ครับผม
ก็ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับ เต็มที่ทุกไฟต์แน่นอนครับ
ครับผม โอเคครับผม
เอาละครับผมครับ